ดึงมา
นี่ดิอ้าว
เออได้
หลุดแล้ว
ได้ย่างเลย กำลังติดใจ มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ลาบปลาไปเนี่ย
มีน่าจะมี ไอ้กัดกูกัดกู
มึงเอ้ยมึงเอ้ยจังซี่วะ ไปกินร้อนแล้ว มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังกันยังกัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
รีวิวกัน
ใส่ ดึงมา โอ้ย
เฮ้ย
นักตกปลาครับ professional
ก้อยแล้วก้อยแล้ว
เออได้เดี๋ยวย่างแล้วเว้ย
นี่ดิอ้าว
เออได้
หลุดแล้ว
ได้ย่างเลย ได้ย่างแล้วได้ย่างแล้ว กำลังติดใจ มาแล้วครับพี่น้องวันนี้ลาบปลาไปเนี่ย มันจะไปเอามดแดงได้ป่ะเนี่ย ครับตอนนี้เขาก็ฉีไปหา มดแดงแล้วมาใส่ลาบปลา
ครับ
เออเดี๋ยวดูมึงดู มาฉีดบัวใส่บ้านก็ยังฉีดเนาะเออเนี่ยเนี่ยปลาฟักแล้ว มาหา นี่ไง เอาสิบึง
มึง มึงถือไว้ มันมีเออมันมีมันมีมันมีตัวอยู่
อี โถเอเวน
เออไอ้ห่าเอ้ยมีน่าจะมี
เฮ้ย
ไอ้กัดกูกัดกู
มึงเอ้ยมึงเอ้ยจังซี่วะ ขั้นไหม ขั้นขั้น ไอเด้อกูบ่า
เดี๋ยวดิ เออมันกัดกูอ่ะ โอ้ย เออกัดคอกู
เข้าไปเนี่ยเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวเอาอีกก่อนเออ เออ หางอ่ะ
โอ้ยรู้สึกไม่ไหลอยู่ว่าต้นนี้ไหม
กูเจอแล้ว
เออไหลอยู่เลยอยู่ เออ
มึงถือไว้ก่อนเออเออแล้วนี่นี่นี่อยู่ต่ำๆนี่
โอ้ดีนี่ เอามึงเอาดิไป
มึงมาฟังนี้สิ
อือ
เออเออเออ
ใส่ให้ได้ไหม
อ่าเออ กัดกูกัดกู
เข้าไปดิ
มดแดงมันไต่รวยลายรวยลายอยู่นี่
ขันเลย
เออเออ โอ้ย
พ่อเรา
อือ
มันสมเกินไป
ใช่เหรอ นี่นี่นี่กูเอาอีกครั้งหนึ่งก่อน
ว้าพอแล้วไปเลย
อืม เออเดี๋ยวกูทิ่มใส่ขามึงนะมึงกัดดังกู ไปไป
เอาแล้วกูบา
พอแล้ว ไปไปไป
ไปไปไปกินร้อนแล้ว มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มากินข้าวอยู่หน้าเด้อกินต้มปลา
ก้อยปลา ก้อยปลา
กับก้อยปลา
ก้อยแล้วก้อยแล้ว
มาละมามา
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
บ้านเฮามันก็
ห่างเลย
ส่ำนี้แหละจังซี่แหละเนาะ
กินแบบลูกทุ่ง
ปากกูเขียนดู
อืม
เขา